มาแล้วจ้า วันนี้มิ้นมากับเมนูแซ่บๆอีกเช่นเคย และเมนูตำเส้นเล็กในวันนี้บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากๆ มิ้นใช้ผักกาดดองเปรี้ยวคัดพิเศษหั่นชิ้นตานกพิราบที่หมักโดยกระบวนการธรรมชาติรับรองความสะอาด เปรี้ยวกลมกล่อมกรอบอร่อยทุกคำ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันก่อน มิ้นจะใช้เป็นพริกจินดา ผงชูรสและน้ำตาลสักเล็กน้อย โขลกให้พอแหลก หลังจากนั้นใส่เป็นมะเขือเทศ มะเขือเหลือง และปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและในส่วนของน้ำมะนาวนะคะ มินจะใช้แค่สองซีก เพราะว่ามินจะใช้น้ำดองผักกาดดองตานกพิราบนะคะ ใส่ลงไปด้วย ก็จะได้รสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม ผักกาดดองตานกพิราบนะคะ สามารถฉีกซองแล้วทานได้เลย ไม่จำเป็นต้องล้างน้ำ เพราะผลิตโดยกระบวนการธรรมชาติที่สำคัญสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน หลังจากนั้นใส่เส้นเล็กลวกลงไป และตามด้วยแมงกะพรุน และทีเด็ดอย่างผักกาดดองเปรี้ยวคัดพิเศษหั่นชิ้นตานกพิราบที่เขาหั่นชิ้นมาให้แล้ว สามารถนำมาใช้ได้เลย แล้วก็จะตามด้วยมะเขือพวงสักเล็กน้อย โขลกให้เข้ากันตำเส้นเล็กผักกาดดองในวันนี้บอกเลยว่าความจี๊ดจ๊าดให้เต็มสิบ แล้วมิ้นก็จะปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักหน่อยก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟ และเมนูแซ่บๆแบบนี้รับรองไว้ใจมิ้นได้ ใครที่ชอบกินตำเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ชอบกินผักกาดดอง ต้องห้ามพลาดผักกาดดองเปรี้ยวตานกพิราบไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำอาหารใส่ส้มตำใส่ยำ หรือจะจิ้มพริกเกลือก็รับรองความกรอบและก็อร่อย ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองให้ได้เลยนะคะ